ถ้าชีวิตเราอ่ะ เรากำลังตั้งใจทำใช่ไหม มันยังไม่ดีขึ้น เหมือนที่เราเขียนเป้าหมายไว้ ให้เรามาทบทวนเป้าหมาย ว่าเราอ่ะ อะไรที่มันสามารถทำให้เราได้อย่างรวดเร็ว เออเราเก็บเงินแค่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทเนี่ยเราเก็บได้อยู่แล้ว เพื่อจะมาบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณไปใส่คอ แล้วขอพรท่านทุกวันทุกวัน แล้วก็นั่งสมาธิถวายบุญทำบุญทุกกรณีให้ท่าน แล้วการเงินของเราก็จะเปลี่ยนไป ครูได้แล้ว ครูถึงอยากให้ทุกคนได้รับ บางคนเขาก็เตรียมใจพี่ผู้ชายคนนั้นเขาอยากมาช่วย พอครูขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณปุ๊บ พี่เขาก็มาอีกแล้ว เขามาช่วยเราเพราะศีลเสมอกัน ครูอยากเจอคนแบบนี้แหละ เจอเหมือนคนแบบตัวเองไง เจอคนที่แบบ เราให้เขาไปด้วยใจบริสุทธิ์อะ เราไม่อยากได้อะไร เขาอยากช่วยเราก็ช่วย เขาไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียส เรามาซื้อมาอยู่มากินเนี่ย เพราะว่าเราอยาก อยากอยู่อยากกินอยากใช้ แต่บางคนอ่ะ ครูเชื่อว่าทุกคนได้ผลลัพธ์ค่ะ ถ้าอย่างนั้นทุกคนไม่กลับมาซื้อครูแน่นอน ทุกคนอธิษฐาน อยู่ในใจ แล้วทุกคนได้อะไร เหมือนครูไปอธิษฐานไปซื้อของกินเขานี่แหละ แล้วครูอธิษฐาน ครูก็มีลูกค้ามาซื้อครูเยอะแยะมากมายเหมือนกัน แล้วครูก็เลยเป็นคนที่ว่าครูไม่คาดหวังค่ะ เขาจะช่วยครูกลับหรือไม่ช่วยกลับครูไม่ได้สนใจ แต่อยากให้รู้ว่าครูเป็นคนดี ครูทำดีที่สุดแล้วอ่ะ ถึงในอดีตครูอ่ะ อาจจะเคยรักใครมากสักคนหนึ่งอ่ะ ครูก็เคยอยากหวังว่าเออ กูรักเขา เขาก็รักกู แต่ถ้ากูเป็นได้แค่น้องสาวเขา เป็นแค่เพื่อนเขา กูก็พอใจแล้ว กูไม่อายหรอก ที่วันหนึ่งกูเคยไม่ดีมาก่อน แต่คนอื่นเขาก็เป็นกันเยอะแยะนี่ ผัวไม่ดีเขาก็หาผัวใหม่ บางคนนอกใจผัวก็มี แต่กูก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นหรอก กูรู้ว่าผลกรรมมันมีไง คือทำให้ตัวเองไง ทุกข์ใจเสียใจร้องไห้ กูก็ไม่อยากทำให้ตัวเองเป็นแบบนั้น ทุกคนก็เหมือนกันค่ะ ไม่มีมนุษย์หน้าไหนหรอก มีเทวดาตนไหนหรอก ที่อยากให้ชีวิตตัวเองอยู่ที่เดิม ที่อยากมีแฟน ไม่ได้รัก ไม่ได้ใส่ใจเรา ไม่ได้จริงใจซื่อสัตย์กับเรา ไม่ได้เปย์เงินเราหนักๆ แต่เขาไม่เปย์เรา เราก็หาเองไง ง่ายดีออก หลักๆเลยเราต้องเอาตัวรอดเองค่ะ ใครไม่เปย์เรา เราก็เอาตัวรอดเองให้ได้